ขอให้รักกับเขาให้นาน ขอให้รักของเธอไม่จาง ขอให้รักกับเขาให้นาน ขอให้รักของเธอไม่จาง
หลังจากพ้นคืนนี้เราจะไม่พบกันอีก เรื่องเก่ามันจบ เธอก็ลบมันสิ เธอลบมันดีกว่า ไม่น่ามาคบกับปีศาจ ฉันต้องทำความเข้าใจ ว่ามันมีพบต้องมีจาก แต่ว่ามันก็ดีอย่างที่เราเคยผ่านมาเนิ่นนาน ผ่านทั้งเศร้า ผ่านทั้งสุขจนทุกๆอย่างมันเริ่มจาง ความรู้สึกก็เริ่มชา เธอมีคนใหม่ที่เพิ่มมา ขอให้คบกันให้นานและไม่มีวันจะเลิกลา แต่ว่าขอให้เขาอย่าได้ทำร้ายเธอ ขอให้เขาเป็นคนที่ดีได้ไหมเธอ เธอเป็นแฟนเก่าที่ดีที่สุดจำไว้เลย และคนที่ฉันจะรักเท่าเธอ ตอนนี้ยังไม่เจอ ขอบคุณครั้งหนึ่งที่เธอเข้ามาเพื่อเติมเต็ม สอนให้ฉันนั้นเดินเป็นแม้ต่อจากนี้ต้องเดินเอง เธอได้สอนฉันหลายอย่างฉันอยากขอบคุณเธอจากใจ เสียดายที่เธอไม่เคยสอนว่าฉันควรทำยังไง หลังจากเธอแม่งจากไป
ขอให้รักกับเขาให้นาน ขอให้รักของเธอไม่จาง ขอให้รักกับเขาให้นาน ขอให้รักของเธอไม่จาง ขอให้รักกับเขาให้นาน ขอให้รักของเธอไม่จาง ขอให้รักกับเขาให้นาน ขอให้รักของเธอไม่จาง